เจ้ามันลูกเจ้ามันมาหัน
มาดูเห็ดตับเต่านะครับ
นะ
วันนี้วันที่อะไรที่ห้าเนาะ ที่ห้ามิถุนายนนะครับ เห็ดตับเต่านี่ใต้สวนลำไยนะครับ
นะ
กำลังออกรอบ นี่ออกรอบใหม่นะครับเออหลุดไปละ
เออ
นี่นะครับ นี่ ออกกำลังสวยนะครับ นี่ มาดูครับ ออกจุดไหนอีก
เเลยบอก
เก็บเลยเก็บเลย
เนี่ยฮะฮะ
อ่ะ อันนั้นอันนั้นออกอ่ะ
เออก็หันฮะ
อืมออก
เจ้ามันบ่หันมันลูกเจ้า
นี่
นะ
นะครับ อืม
กูก็เก็บ
ดอกกำลังสวย
ก็อย่าพ้นกับหมา
อืม ที่หลังนี่มันดอกเนี่ย
ไหน
เก็บมาเลยเก็บมาเลย
นี่นี่
ฮะ เออพอเด้อ
เออนี่
เนี่ยเอ๋ที่ไม่เตะ
นี่ครับกำลังออกนะครับ
โอ
ฝนตกมา
้ มันกำลังออกบ่เฮ้ย
หาแรกนี่ครับ นานแล้วไม่ได้ขึ้นมาสวนนะครับ วันนี้มาดูเห็ดกันหน่อยนี่ครับ เชื้อเชื้อมีเชื้อเดิน กับหญ้า จะพูดเหรอ บนบอก
บอลลูกนี้ก่อน เฮ้ยเฮ้ย เลยเอาบอล
อ่ะ พร
กำลังที่พอดีทีเดี๋ยวมันจะย่ำใจนะ เนี่ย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  เนี่ย พอเลยตอนนี้
ใต้ต้นลำไยนะครับมันกำลังเกาะออกครับมองไม่ค่อยเห็นนะครับ
เนี่ย
นี่นะครับ เออเอา
ไอ้
นี่
เดี๋ยวกันนะก็เล่นกันนะกัน
มันจะมันมันมันเยอะอ่ะโอ้พวกผมนี่ฮะ
นี่
เจ้ามันมาหอนมันมืด
กำลังเกิด แล้วพวกอยู่ออกนักกันเนี่ย
อืมพุ่นพวกนี้อ่อนอ่ะ
อ่า นี่นะครับ อืม
อ๋อเรื่องแบบนี้เหรอ
อืม
เนี่ยเป็นหมดเลย เด็กไปตักเลย
นี่ กำลังสวยๆครับ
ก็จะออกทางในใช่ไหม
เนี่ย
โอ้ยออกหลายดอกอยู่ครับ
อีกสี่ห้าดอก
โอ้นี่ก็มีไหน
เก็บมาเลยเก็บมาเลย
ออก อืม อืมนี่นะครับ กำลังออกตอนนี้รอบที่ ที่สี่หรือที่ห้ามามาหู้นะครับ เก็บ เก็บไปถ่ายรูปเลย
หลังเงาะ หลังงามเลยแต่ กับน้องก็มีนะนั่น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  เห็นไหม เฮ้ย
มันจำ
ไอ้องพรก็มาช่วยเก็บ
เอ้ย
อืม
นี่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  บอกมานะ
ปากปากไปเล่นข้างบนไป
ดอกน้อยนะ
น้อยเนี่ยเอาอ่ะ
เอา
น้อยนะ
เก็บไว้เก็บเตอะเดี๋ยวแบนพะแหละ นี่หมอเนี่ย
อย่าอันนี้ดอกยาอย่ายุ่งอย่ายุ่งมัน
เดี๋ยว
ต้องหลายดอก
นี่
อย่าไปแล้วอ่ะ
อ่า นี่เป็น ใต้ต้นลำไยนะครับ นี่ กำลังออกกำลังออก
เหยียบไปแล้ว
นั่นนั่นนั่นเขาอ่ะนี่ต้นมะกอกน้ำนะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ต้นมะกอกน้ำ
ยาวเนี่ย
นี่ครับ
ฉันเหยียบแบนไปแล้ว
มาดูครับ
เนี่ย
นี่นะครับ
มาเดี๋ยวไปเหยียบก้อนนี้มาเนี่ย
เอ๊ะ
ถ่ายละถ่ายละนะ นี่
มานี่อีกแล้ว
ดอกสวยๆ
ต้นอันเนี้ย
ครับ เดี๋ยว
เนี่ย
นี่
มานี่น้องหมามา
เนี่ยอยู่นะจะงามจะใหญ่ๆนะ
อ่า
ดอกตะมุตะมิ มานี่น้องหมาเดี๋ยวไปเหยียบเห็ดมานี่ตรงนั้นมีเห็ดมานี่
เอา
มา มานี่มามามาแยกแยกกัน ตรงข้างหลังก็มี แยกหมามานี่ก่อน มามาบอก น้องหมา ใช่ค่ะ
นี่เลย
บนพวกกูมีน่ะ
นี่ฮะ
นี่เอ๊ะ
ต้นมะกอกน้ำนะครับ ข้างหลังบอกอ่ะ
เดี๋ยวแล้วบ้านเพิ่นลือพระลาได้ผอมรวมบอก
นี่
เออออกโลหะเนาะ
จุดดอกน้อยอยู่ มันน้อย นี่ที่ต้นมะกอกน้ำนะครับ
นี่นี่
อืม นี่ กอกน้ำนี่เป็นต้นยางนานะครับ นี่ต้นยางนาลงใหม่นะครับ ต้นยางนาก็ออกแล้วนะครับ นี่ครับ ต้นยางนานะครับ นี่ นี่ใต้ต้นยางนา
พ่อได้มาดูต้นนี้ไหมเนี่ย
เออ นี่เหรอ
มี ต้นนี้กับสอง
ดูดูแต่มันมาหารนะมันมืด
นี่ต้นยางนานะครับออกมาแล้วนะครับ อืม
เนี่ยที่มันออกผมเนี่ยโอ้โหใหญ่จริง นี่
สองต้นเนี้ย
นี่หว่านปุ๋ยจะหลายวันแล้วนะเนี่ยล้างน้ำฝนกลางมาตกแต่คืนเนี่ย
นี่เป็นต้นยางนานะครับ
สองต้นนั้นแหละมี
เฮ้ย เริ่มออกแล้วพี่
นี่ที่ต้นนี้ที่เอาลงเชื้อ ใหม่อะไรตัวเนี้ย
เนี่ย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 
นี่ อืม
ไม่มี
อืม
อืม
เจ้าพ่อบอกหอน
อืม
ทางพรไปไหน ตรงนี้เดี๋ยวมา
อืมตัวนี้รุ่นนี้
ตรงไหนอะเมื่อกี้ใหญ่ๆอยู่
หญ้าหญ้ามันลุก
นี่นี่โนโนโน
อืม
นั่นน่ะนั่นน่ะดอกเดียวอะ
อืม
ตรงนี้ก็มีนะ
ตรงหินนะแต่มันจะออกอ่ะ
อืมออกเถอะ
นี่นะครับ เพื่อนสมาชิกท่านไหนครับสนใจหัวเชื้อนะครับ
เอ๊ะนี่เอ๊ะ
สนใจหัวเชื้อเห็ดตับเต่านะครับ
เนี่ย
เดี๋ยวขอให้คำแนะนำนะครับ ก็สั่งกันเข้ามาได้ครับตอนนี้เชื้อหมด
นี่นี่นี่
ยัง
ครับเริ่ม
ยังเหลืออีกสัก
นี่
ทำให้ใหม่นะครับ
อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
สมาชิกรับไปหมดชุดนี้ครับ
กอกน้ำ
อีกชุด ก็สั่งจองเข้ามาได้นะครับ นี่
นี่นี่ก็มีเหรอเนี่ย โอ้นี่มีสองสามปีกันนะ
ต้นมะไฟกินมะไฟต่อ
มีมะไฟ
กินมะไฟ
ครับ เล็กๆนะครับ เล็กๆเล็กๆตะมุตะมิ
นี่
นี่โอ
อืม้ เกือบหยับ
อันนี้เป็นกลุ่มเลย
กุ้งเจ้าบะหันนะ
อันนี้เป็นกลุ่มเลยโหแดด
มันต้องบะหันนะ
นี่เป็นกลุ่มเลยนะครับ
โอ้ อืม สุ่มกันอยู่นี่นะ
ความพรไปไหนคะ
โอ้บาน ชุดนี้มันดอกน้อยแหละ
นี่ก็ไม่เก็บไปเนี่ย
นี่ก็ออก นี่ก็ออก
อืม
อืม
อันนี้มันลูกแบบนิ่มๆอ่ะ
อืม
อืม
นี่นี่ก็จับยัดใส่ถังไป
มันลูกนิ่ม
ครับ นี่
มันหันนะ
นี่นะครับ หัวเชื้อดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ นี่
ใช้เวลาหน่อย
นะครับ เออ อ่า อีกไม่กี่วันจะออกเยอะกว่านี้นะครับ นี่ครับ เพื่อนสมาชิกท่านไหนสนใจนะครับ หัวเชื้อเห็ดตับเต่าจากเรานะครับ พร้อมให้คำปรึกษาตลอดจนเห็ดออกนะครับ ก็สั่งจองเข้ามาได้นะครับ มันก็โทรมามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ศูนย์ แปด สาม หก หนึ่ง สอง นะครับ โทรมาสอบถามกันได้นะครับ
ไล่พังพรไปไหนแล้วเนี่ย หายแป๊บ